สวัสดีค่ะ มาพบกับแต่เหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆทำได้เองที่บ้านเลยจ้า เมนูนี้ก็จะเป็นอีกเมนูนึงค่ะ ที่ที่บ้านเนี่ยจะทำกินบ่อย บ่อยนี่ก็คือประมาณเดือนละครั้งอะนะได้คำว่าบ่อยได้ไหม แต่ที่จริงก็บางทีก็สองเดือนครั้งอะถือก็ถือว่ากินบ่อยนะเมนูเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเมนูแบบง่ายๆคิดกับข้าวอะไรไม่ออกก็คือไก่ต้มน้ำปลาจิ้มน้ำจิ้ม แซ่บๆนะแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆก็ได้แล้วอะมันก็เลยเป็นเมนูที่ทำบ่อยเมนูสำรองที่ว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกก็คือเมนูนี้แหละมาประมาณนี้เลยค่ะ ถึงวันนี้ไก่นะตำเลือกเป็นส่วนสะโพกไก่ค่ะเอามาใช้ในการต้มน้ำปลาวันนี้นะ ที่จริงถ้าว่ามีคนชอบนะจะเลือกเป็นน้องติดสะโพกก็ได้ค่ะร้อยเหมือนกันอันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ วิธีการต้มตำก็จะทำแบบง่ายๆนะ เครื่องปรุงก็ตามในครัวเรือนของเราเลยค่ะ ใส่น้ำนะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปน้อยนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะทีนี้นะปรุงรสตามรสชาติที่เราชอบวันนี้ตำจะใส่น้ำเยอะน้อยนึงเพราะว่าตำจะต้มน้ำปลาแบบเราจะสดน้ำซุปได้ด้วยอะนะก็เลยดูว่าอาจจะมีน้ำเยอะน้อยนึงนะคะ แค่นี้เองนะง่ายๆ ทีนี้เราก็จะปิดฝ้าตุนไปเลยค่ะ ตุนไฟอ่อนๆตุนไปเรื่อยๆเลยค่ะ สี่สิบนาทีก็ได้แล้วสำหรับไก่ต้มน้ำปลาเรานะไก่ก็จะนุ่มแล้วก็เปื่อยเลยค่ะไก่เราไม่ได้ต้มทั้งตัวมันเป็นชิ้นแบบนี้มันจะสุกง่ายกว่านะทีนี้ตำก็จะเติมความหอมให้กับน้ำซุปโดยการเติมต้นหอมผักชีซอยลงไปน้อยนึงค่ะ เป็นเมนูนึงที่ว่าทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีมีน้ำจิ้มแซ่บๆแกเลี่ยนอีกหนึ่งถ้วยถือว่าเป็นอีกเมนูนึงถ้าใครยังไม่เคยทำลองทำดูนะคะ